นึกถึงอุบลนึกถึงอะไรกัน เราอะเคยนึกถึงแต่หมูยอ แต่ทริปอุบลนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าอุบลแม่งโคตรเริ่มจาก
สวย
3,000 โบก ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สุดว้าว ขนาดสำนักข่าว CNN ยังเอาไปพูดถึง สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอีกอันก็ต้องนี่เลย น้ำตกแสงจันทร์หรือที่เรียกว่าน้ำตกลงรู เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ น้ำตกไหลผ่านรูก้อนหินกลมดิกสุดยอดบรรยากาศก็เย็นๆขลังๆสบายๆชอบมากยังไม่หมดเท่านี้ ที่ผาแต้มก็มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างลานหินแตกหรือเสาเฉลียง ที่เกิดจากการกัดเซาะกัดกร่อนของน้ำและลมแบบโห เมืองไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย พูดถึงสิ่งว้าวๆทางธรรมชาติก็ต้องพูดถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างเขาก็มีเยอะนะ อย่างแรกก็คือวัดเรืองแสงหนึ่งเดียวในโลกจ้า ตื่นเต้นสุดๆ วัดอะไรวะ เอาไฟส่องเรืองแสงขึ้นมาเฉย ประทับใจมากๆ แล้วรีสอร์ทหรือคาเฟ่ว้าวๆที่อุบลก็ไม่แพ้รองใครโคตรดี วิวสวยมุมปัง นี่แหละอุบลในความทรงจำของเราที่ไม่ได้มีแต่หมูยออีกต่อไป